การขนส่งของไทยกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยท่าอากาศยานไทยเนี่ยนะคะก็กำลังมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของท่าอากาศยาน เพราะว่าท่าอากาศยานเนี่ยถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของระบบการขนส่งทางอากาศนะคะ แล้วตอนนี้เมื่อมีการปรับปรุงแล้วทางประเทศไทยของเรากำลังเตรียมพร้อมที่จะทำให้ท่าอากาศยานของไทยก้าวสู่ระบบอาเซียนในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ การขยายท่าอากาศยานสุวรรณภูมิลดความแออัดพร้อมเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคอาเซียนมีด้วยกัน สาม แห่งด้วยกัน นั่นก็ได้แก่สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมืองเฟสสาม สนามบินอุตภเปาระยองและพัทยานะคะ และเพื่อช่วยการรองรับในเรื่องของการส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการท่องเที่ยวแล้วก็การขนส่ง ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันของประเทศ จึงได้มีการดำเนินการปรับปรุงแล้วก็ขยายพื้นที่การใช้งานของสนามบินต่างๆในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ ในพื้นที่ของทางด้านของภูมิภาคนะคะ ก็ได้แก่สนามบินเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับกลยุทธ์เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของท่าอากาศยานเบตง ให้ดำเนินการได้อย่างเต็มขีดความสามารถในการรองรับเที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศค่ะสนามบินนานาชาติกระบี่ หนึ่งในสนามบินสำคัญของประเทศ แล้วก็ของภาคใต้ รองจากสนามบินภูเก็ตและหาดใหญ่นะคะงานก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังที่สาม แล้วก็ปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสารหลังที่หนึ่งและสอง พร้อมอาคารจอดรถยนต์ เมื่อมีการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ย จะทำให้อาคารผู้โดยสารทั้งสามหลังของท่าอากาศยานกระบี่นั้น เชื่อมต่อกันกับ อ่า ขออภัยค่ะ ท่าอากาศยานเนี่ยนะคะ ก็จะเชื่อมต่อกันสามารถรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อชั่วโมง หรือ สี่ ล้านคนต่อปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะสามารถจอดรถยนต์ได้ประมาณ สองพัน คัน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารค่ะ
ต่อไปค่ะ การขยายสนามบินนานาชาติแม่สอดจังหวัดตากค่ะ สามารถที่จะรองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนต่อปี โดยการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ พร้อมกับอาคารประกอบนะคะ จะมีพื้นที่ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร ก่อสร้างทางขับลานจอดอากาศยานค่ะ รวมไปถึงมีการเสริมผิวทางวิ่งเดิม ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงการก่อสร้างต่อเติมความยาวและขยายรันเวย์เพื่อที่จะรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่น บี เจ็ดสามเจ็ด หรือว่า เอ สามสองศูนย์ ทั้งนี้เองค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการค้าและการท่องเที่ยวเมืองชายแดน โดยเฉพาะการเชื่อมต่อกับเวียดนาม เมียนมา แล้วก็จีนค่ะ ต่อไปนะคะ การพัฒนาสนามบินขอนแก่น สำหรับโครงการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสาร ท่าอากาศยานขอนแก่น ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ของแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย ในระยะ แปด ปี เพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม ด้วยการมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี เสริมสร้างความปลอดภัยในการเดินทางและการขนส่ง รวมไปถึงการเชื่อมโยงกับโครงข่ายกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ การดำเนินการพัฒนาท่าอากาศยานต่างๆในภูมิภาค เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการส่งเสริมการคมนาคม ขนส่งโลจิสติก ในการพัฒนาเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของไทย รวมไปถึงการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน ด้านคมนาคม ให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งประเทศ ทั้งยังสามารถรองรับการขนส่ง และการเดินทางต่อหลายรูปแบบได้อย่างไร้รอยต่อค่ะ เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวนะคะ รวมไปถึงการกระจายความเจริญ สู่ภูมิภาคต่างๆ แล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และความมั่นคงของประเทศไทยค่ะ